สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ ดวงชะตาของคนราศีกันย์เนี่ยจะมีจุดพลิก มีจุดเปลี่ยนเข้ามานะคะ มันจะมีทั้งเรื่องที่ดีขึ้น แล้วก็เรื่องที่งวดเข้ามาก่อน มีความเข้มข้นมากขึ้นก่อน ก่อนที่มันจะพลิกกลายเป็นดีขึ้นในช่วงหลังนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยดาวตรีเทพ ดาวใหญ่ทั้ง3ดวงจะย้ายราศีแล้วนะคะ ก็คือราหู ดาวพฤหัส แล้วก็ดาวเสาร์ ย้ายราศีภายในเวลาไล่เลี่ยกันห่างกันแค่ประมาณ1อาทิตย์เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เจ้าภาพหลักของปีนี้เปลี่ยนดวง เปลี่ยนจากราหูที่เล็งลัคนาของคุณ และจะย้ายออกไปอยู่ในภพอริในวันที่ 5 พฤษภาคม เป็นดาวเสาร์ที่จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาของคุณแทนในวันที่ 19 พฤษภาคมนะคะ ส่วนดาวพฤหัสดาวตัวช่วยของคุณ ดาวของโชคลาภความสำเร็จ ดาวของการที่จะมีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน มีคนคอยให้ความเกื้อหนุนก็จะย้ายออกเหมือนกัน ย้ายจากภพสุภะเข้าไปอยู่ในภพกัมมะนะคะ ภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงาน ภพที่ว่าด้วยเรื่องของการกระทำของคุณ ถึงแม้ว่าที่ภพกัมมะนี่เขาจะได้รับตำแหน่งประที่แปลว่าอุปสรรค แปลว่าบั่นทอน แต่ว่าก็จะเป็นอะไรที่เขาสามารถที่จะแสดงพลังได้อย่างเต็มที่มากขึ้นนะคะ ต่างจากก่อนหน้านี้ที่ได้รับอิทธิพลของดาวมฤตยูคอยรบกวนอยู่ ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายราศีในวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ หลังจากที่ราหูย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพอริแล้ว 8 วัน ทีนี้ผลของการที่ราหูย้ายราศีเนี่ยมันจะทำให้คุณมองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าอิทธิพลของราหูที่เล็งลัคนาเนี่ยมันไม่อยู่แล้ว มันจะทำให้เรื่องต่างๆมีความชัดเจนมากขึ้น อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาแล้วคุณมองไม่เห็น อะไรที่มันเคยติดขัดแล้วคุณไม่แน่ใจ คุณไม่รู้ว่าจะดำเนินงานต่อไปแบบไหนยังไง ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไง มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ 1 เพราะว่าราหูเนี่ยโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริในเรือนของตัวเองได้รับตำแหน่งเกษตราธิบดี เขาไปเพิ่มพลังในเรื่องของปัญหาที่มันมีอยู่ทำให้ปัญหาเนี่ยมันมีความชัดเจนมากขึ้น แต่ก็ไม่ต้องหนักอกหนักใจไปนะคะ เพราะว่าการที่ปัญหามันชัดเจนมากขึ้นเนี่ยทำให้คุณสามารถมองเห็นต้นตอของปัญหาได้ชัดเจนทำให้คุณสามารถที่จะมองเห็นลู่ทาง มองเห็นช่องทาง ที่จะสามารถแก้ไขปัญหาที่คุณมีอยู่ ที่คุณเคยประสบอยู่ณตอนนี้ ให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดี ให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากขึ้น เพราะว่าราหูที่ไปอยู่ในภพอริเนี่ยเขาจะให้พลังในแง่ของการแก้ปัญหาด้วย เพราะว่าราหูเองเนี่ยก็เป็นดาวที่ไม่ค่อยเล่นตามเกมอยู่แล้วนะคะ เป็นดาวที่เจ้าเล่ห์เจ้ากลอยู่แล้ว ในเรื่องของการใช้ปฏิภาณไหวพริบต่างๆ เรียกว่าโดดเด่นดีทีเดียว การที่ราหูโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริ แล้วได้รับตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ย จะทำให้เกิดปฏิภาณไหวพริบในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยนะคะ ทำให้คุณมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสใหม่ๆที่จะเอาชนะสิ่งที่เจออยู่ตอนนี้นะคะทำยังไงให้เป้าหมายลุล่วงทำยังไงให้มีความสำเร็จทำยังไงให้มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ เพียงแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกตอนที่ดาวพฤหัสเขายังไม่ได้ย้ายราศีเนี่ยมันจะมีความติดขัดในเรื่องของการดำเนินงานอยู่บ้างนะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงที่พระอาทิตย์กับดาวพุธดาวประจำตัวของคุณโคจรอยู่ในภพมรณะทั้งคู่มันทำให้เรื่องของการพูดคุยเรื่องของการเจรจาต่างๆเรื่องของการต่อรอง การที่จะคุยกับคนที่มี power สูงกว่ามีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่าเนี่ย มันยังไม่ได้รับการตอบสนองดีเท่าที่ควรนะคะ แต่การที่มีดาวศุกร์ซึ่งได้ตำแหน่งมหาอุดเล็งลัคนาของคุณอยู่เนี่ยมันทำให้เรื่องของการพูดคุยต่างๆมีการขยับเดินหน้านะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่ให้โชคในเรื่องของอัธยาศัยไมตรีด้วยนะคะดังนั้นการที่เขามารับตำแหน่งใหญ่รับตำแหน่งมหาอุด เล็งลัคนาแล้วปลอดจากอิทธิพลของราหูด้วยเนี่ยมันทำให้การพูดคุยเจรจาต่อรองต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้อย่างละมุนละม่อม เพียงแต่จะต้องเป็นไปในลักษณะของเหตุและผลในลักษณะของการที่จะคุยกันด้วยผลประโยชน์ว่าแค่ไหนยังไงถึงจะเป็นที่พอใจด้วยกันทุกฝ่ายนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกหลังจากที่ราหูย้ายราศีไปแล้วเนี่ยต้องถือว่าดาวศุกร์ให้โชคมากนะคะให้คุณมากในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรองในเรื่องของการที่จะ ทำตามเป้าหมายของคุณให้มันสำเร็จลุล่วง เพียงแต่มันจะมีเรื่องของผู้ใหญ่ที่เข้ามาควบคุมไว้อีกชั้นหนึ่งซึ่งถ้าคุณเป็นพันธมิตรกับผู้ใหญ่คุณสามารถที่จะคุยสามารถที่จะล็อบบี้ผู้ใหญ่ด้วยเหตุและผล ด้วยผลลัพธ์หรือด้วยผลประโยชน์จากการดำเนินงานหรือจากการผลักดันเป้าหมายของคุณนะคะก็จะมีผลสำเร็จที่ดีเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนกดุมภะเป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยนะคะรับตำแหน่งมหาอุดเล็งลัคนาจะทำให้การพูดคุยเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของผลกำไรเนี่ยมีเกณฑ์ที่ดีมีเกณฑ์ที่น่าจับตามองทีเดียวนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการคุยงานในเรื่องของการเจรจาต่อรองต่างๆเนี่ยคุยให้จบนอกรอบก่อนนะคะแล้วค่อยประกาศออกไปคุยให้จบก่อนมีผลลัพธ์ที่มันชัดเจนมีผลลัพธ์ที่มันแน่นอนก่อน แล้วค่อยประกาศออกไปนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่มีคนคอยจะเลื่อยขาเก้าอี้คุณมีคนคอยจะปาดหน้าเค้กคุณอยู่ดังนั้นในเรื่องของการงานก็ต้องระมัดระวังต้องคอยดูสถานการณ์รอบตัวด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่มีจังหวะเวลาที่อาจจะมีคนรอเสียบแทนคุณอยู่ ช่วงครึ่งเดือนแรกหลังจากที่ราหูย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริแล้วเนี่ยจัดว่าดวงชะตาดีขึ้นนะคะเพียงแต่มันยังดีไม่สุดเท่านั้นเองเพราะว่าจะมีลักษณะเหมือนกับว่าถูกบล็อกหน้าบล็อกหลังนะคะ เหมือนกับว่าเวลาจะทำอะไรยังมีผู้ใหญ่เจ้านายคอยคุมเข้มคอยจับตามองอยู่จะทำอะไรก็ต้องขอความร่วมมือจากคนที่เขามีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่าถึงจะสามารถดำเนินงานได้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะ แต่สภาพการแบบนี้มันจะดีขึ้น อย่างมากเลยผิดหูผิดตาด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสโคจรเข้าไปอยู่ในภพกัมมะภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงานในวันที่ 13 พฤษภาคม และพระอาทิตย์กับดาวพุธทยอยกันย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพสุภะไปกุมอยู่กับดาวมฤตยูสำหรับพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะส่วนดาวพุธก็ย้ายตามเข้ามาในวันที่ 17 ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยพระอาทิตย์กับดาวพุธย้ายออกจากมุมมืดเข้ามาอยู่ในสปอตไลท์แล้วนะคะดังนั้นในเรื่องของการดำเนินงานต่างๆมันจะได้รับการตอบรับได้รับข้อเสนอได้รับข้อตกลงที่ดีมากขึ้นการพูดคุยเจรจาการงานต่างๆการตกลงในเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไรการดำเนินงานการทำงานต่างๆมันก็จะปลอดโปร่งมากขึ้นการงานอะไรที่มันเคยติดขัดในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะสามารถดำเนินงานได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนะคะ เรื่องที่คุณคิดเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ก็สามารถที่จะดำเนินงานได้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยแหละค่ะหลังจากที่ดาวพฤหัสเขาโคจรเข้าไปอยู่ในภพกัมมะแล้ว เรื่องที่คุณคิดจะทำเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้งานหรือโครงการอะไรที่คุณวางแผนเอาไว้แล้วยังไม่สามารถผลักดันได้ก่อนหน้านี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะตอบโจทย์มากนะคะจะสามารถเริ่มดำเนินงานได้อย่างจริงจังเพียงแต่ต้องมีการยืดหยุ่นในเรื่องของวิธีการบ้างนะคะยืดหยุ่นในเรื่องของวิธีคิดบ้างเพราะว่าการที่ดาวพฤหัสเขาได้ตำแหน่งประในภพกัมมะภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงานการกระทำเนี่ยมันจะต้องมีความพลิกแพลงมีการประยุกต์ในเรื่องของความรู้ใช้ความรู้ใหม่ๆก็ได้ใช้ความรู้เฉพาะทางก็ได้ใช้ในเรื่องของประสบการณ์เฉพาะตัวของคุณก็ได้หรือประสบการณ์ของคนที่เขามีความรู้ความสามารถคนที่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนคนที่เขาเคยผ่านเรื่องนี้มาก่อนก็ได้นะคะมันจะทำให้เรื่องของการงานเรื่องของเป้าหมายเรื่องของสิ่งที่คุณคิดเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้เนี่ยสามารถที่จะสำเร็จเป็นจริงได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นช่วงที่สามารถที่จะหาพรรคพวกหาพันธมิตรหาคนที่จะเข้ามาร่วมอุดมการณ์ช่วยกันผลักดันเป้าหมายได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการงานต่างๆในเรื่องของเป้าหมายต่างๆเนี่ย ก็ยังจะต้องมีการเจรจามีการหาคนเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือด้วยอยู่นะคะเพียงแต่ในความร่วมไม้ร่วมมือเนี่ยก็ต้องมีความชัดเจนในแง่ของเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆด้วยเพราะว่าดาวเสาร์จะโคจรเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิมะเร็งลัคนาของคุณในวันที่ 19 พฤษภาคมนะคะ เข้ามากุมอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งดาวเสาร์กับดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน มากุมอยู่ในภพปัตตนิมันหมายความว่าคู่ค้าคู่สัญญาของคุณ คุณต้องมีหลักฐานมีเอกสารให้มันชัดเจนมีเงื่อนไขมีข้อตกลงให้มันชัดเจนนะคะไม่อย่างนั้นต่อไปในภายภาคหน้าอาจจะมีปัญหาตามมาได้อาจจะทำให้มีเรื่องกระทบกระทั่งแล้วเคลียร์กันได้ยากถ้ามันไม่มีความชัดเจนตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะ และในเรื่องของการพูดคุยเจรจาในเรื่องของการต่อรองต่างๆในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็ขอให้พิจารณาให้มันครบถ้วนกระบวนความก่อนนะคะแล้วค่อยตอบตกลงแล้วค่อยตัดสินใจเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์กับดาวพุธเข้าไปกุมอยู่กับดาวมฤตยูในภพสุภะนะคะ ถ้าตัดสินใจเร็วเกินไปมันอาจจะส่งผลดีแค่เฉพาะหน้าก็ได้นานไปอาจจะสร้างปัญหาใหม่ตามมาก็ได้นะคะดังนั้นในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการตกลงการงานต่างๆมองเป้าหมายใหญ่มองเป้าหมายระยะไกลของคุณว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันสอดคล้องกับเป้าหมายนั้นหรือเปล่านะคะแล้วค่อยตัดสินใจค่อยตกลงกันก็ยังไม่สายเพราะว่าดาวอังคารในภพลาภะตอนนี้ได้ตำแหน่งนิจอยู่นะคะ ส่งผลให้มีแนวโน้มว่าคุณจะตัดสินใจด้วยผลประโยชน์เฉพาะหน้าก่อนนะคะอะไรได้คว้าไว้ก่อนประเภทนั้นแต่ก็ต้องดูด้วยว่า ผลประโยชน์เฉพาะหน้าตัวเนี้ยมันสอดคล้องกับผลประโยชน์ระยะยาวของคุณหรือเปล่าไม่งั้นมันจะสร้างปัญหาใหม่ตามมาในภายหลังได้ง่ายนะคะจากการที่ราหูเข้าไปรับตำแหน่งเกษตรเขาไปทรงพลังอยู่ในภพอริต้องระวังเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาเก่าด้วยการสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาแทนที่นะคะอันนี้ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยเพราะว่านานวันเข้ามันจะแก้ได้ยากยิ่งกว่าเดิมและราหูเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้1ปีครึ่งด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานต่างๆก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังรอบคอบแล้วก็เน้นเรื่องของกฎระเบียบกฎเกณฑ์ในเรื่องของกฎหมายให้มากด้วยนะคะเพราะว่าราหูที่อยู่ในภพอริเนี่ยถ้าคุณไปทำอะไรที่มันผิดระเบียบทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางจะไม่ส่งผลดีนะคะมันจะวิ่งกลับมาหาตัวคุณได้อย่างรวดเร็วอย่างว่องไวนะคะ และเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องเป็นความกันอยู่มันอาจจะขยายใหญ่ได้นะคะอาจจะงวดเข้ามาเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ได้ส่วนหนึ่งในแง่ดีมันทำให้คุณมองเห็นลู่ทางที่จะจัดการว่าจะต้องทำยังไง ดังนั้นระวังตัวไว้ก่อนรอบคอบไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยช่วงเดือนพฤษภาคมดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรรับตำแหน่งมหาอุดอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาตลอดทั้งเดือนนะคะส่งผลให้ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการพูดคุยเจรจาในเรื่องของการทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการรับทรัพย์เกี่ยวกับผลประโยชน์เกี่ยวกับการทำกำไรเนี่ยถือว่าโดดเด่นใช้ได้นะคะ เพียงแต่ในเรื่องของรายจ่ายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวกันสักนิดนึงยังต้อง save ตัวเองกันต่อไปนะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่19พฤษภาคมดาวเสาร์จะโคจรมาเล็งลัคนาของคุณมากุมอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู เวลาที่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์โคจรมาเจอกันมักจะมีเรื่องของการใช้จ่ายที่มากกว่าปกติเพิ่มเข้ามาได้จะต้องมีความระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งในเรื่องของการใช้จ่ายรอบนี้มันจะมีทั้งเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวดูแลลูกน้องลูกหลานบริวารดูแลเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคะ หรือเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้อง ต่อยอดการงานของคุณในช่วงนี้อาจจะมีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมดังนั้นก็ต้อง เน้นเรื่องของการเงินเอาไว้ให้มากสักหน่อยนะคะแล้วก็ต้องดูด้วยถึงเรื่องของความคุ้มค่าแล้วก็ความเสี่ยงเป็นสำคัญช่วงนี้อะไรที่คุ้มค่าทำก่อนนะคะอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงถ้าเข้าข่ายมากจนเกินไปมากเกินกว่าที่คุณจะรับได้ณปัจจุบันณตอนนี้เลี่ยงไปก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจโลกตอนนี้ดูแล้วไม่น่าไว้ใจจริงๆทำอะไรที่มันมีความชัวร์รับเงินสดก่อนได้รับเงินสดเลยถ้าเป็นเรื่องของการงานก็เน้นการงานอะไรที่มันชัวร์มันจบเร็วมันไม่ต้องมีภาระยืดเยื้อมากมายเอาไว้ก่อนนะคะจบงานเก่าแล้วจะได้สามารถต่อกับงานใหม่ได้ทันทีมันจะได้มีความต่อเนื่องในเรื่องของการงานในเรื่องของรายได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเดือนพฤษภาคมนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินยังคงเป็นมหาอุดเล็งลัคนาอยู่นะคะก็จะทำให้มีโชคในเรื่องของการเงินมีโชคในเรื่องของการที่จะมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนมีคนให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยมันก็มีคนที่พร้อมจะให้โอกาส มีคนที่พร้อมจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้คุณอยู่นะคะแล้วก็มีโอกาสได้งานได้เงินได้กำไรอะไรเข้ามาแบบฟลุกๆอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หลังจากที่ราหูโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริเนี่ยก็จะไม่ค่อยส่งเสริมเท่าไหร่นะคะมันจะทำให้ดวงเสี่ยงโชค drop ลงไป ก็เอาเบาๆเอาแค่พอดีพอดีเล่นขำๆเพื่อความสนุกสนานไปก่อนนะคะ เลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนสนิทคนใกล้ชิดคนที่คุณให้การดูแลกันอยู่นะตอนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุกับเรื่องที่ต้องระวัง ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่พระอาทิตย์โคจรไปหลบอยู่ในภพมรณะในช่วงครึ่งเดือนแรกและเป็นพระอาทิตย์ที่ทรงพลังมากนะคะ ประกอบกับได้ดาวเกตที่อยู่ในราศีสิงห์ตลอดช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยส่งเสริมอีกมันทำให้เป็นเดือนที่ธาตุไฟค่อนข้างแรงมากดังนั้นระวังเรื่องของฟืนไฟกันให้มากนะคะ ถ้ามีอุบัติเหตุมีเพศภัยเกิดขึ้นมา อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่รับมือยากได้ดังนั้นก็ระวังเรื่องของฟืนไฟกันให้มากๆด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากเรื่องของการเดินทางจากเรื่องของยวดยานพาหนะให้มากด้วยนะคะเน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญแล้วก็ระวังเรื่องของการเมาแล้วขับกันให้มากไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลทางบกน้ำเรืออากาศระวังไว้ก่อนเป็นดีที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ขอให้ดูแลสุขภาพของตัวคุณเองแล้วก็ดูแลสุขภาพของคนใกล้ชิดให้ดีด้วยนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยมันเป็นเดือนที่ธาตุไฟแรงก็อย่าขาดน้ำกันนะคะดื่มน้ำกันให้มากๆเพราะว่าถ้าขาดน้ำอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายเป็นลมแดดหรือไม่สบายได้ง่ายนะคะแล้วก็อยากให้ระวังเรื่องของโรคทางเดินหายใจโรคติดเชื้อต่างๆ ติดเชื้อทางผิวหนังก็ได้นะคะอันนี้ก็ดูแลกันสักนิดหนึ่งโรคที่มันเกี่ยวกับภูมิแพ้แพ้อากาศแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับคอหรือเกี่ยวกับทางเดินหายใจเกี่ยวกับปอดแบบนี้เรามาระวังกันไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังโรคจากความร้อนความเครียดความดันระวังเรื่องของไมเกรนแล้วถ้าท่านใดใช้สมองเยอะใช้สายตาเยอะก็อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนกันบ้างนะคะพักสายตาบ้างระวังจะปวดหัวปวดตาอาการมันอาจจะมึนๆเบลอๆได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักถึงแม้ว่าเดือนพฤษภาคมนี้ราหูจะย้ายออกจากภพปัตตนิไม่ได้เล็งลัคนาของคุณแล้วแต่ในช่วงปลายเดือนก็จะมีดาวเสาร์ย้ายมาเล็งลัคนาแทนนะคะซึ่งก็เป็นเกณฑ์ดวงแตกเป็นเกณฑ์พินทุบาทด้วยกันทั้งคู่เป็นเกณฑ์ที่จะสร้างอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักด้วยกันทั้งคู่ และในช่วงที่ว่างที่ปลอดโปร่งเนี่ยก็มีดาวศุกร์ที่ได้รับตำแหน่งมหาอุดเล็งลัคนา ทำให้เรื่องของความรักมันจะค่อนข้างหวือหวาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะตลอดทั้งเดือนเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีความปลอดโปร่งบ้างในช่วงกลางเดือนตอนที่ราหูเขาย้ายออกไปแล้วดาวเสาร์ยังไม่ได้ย้ายเข้ามาในช่วงวันที่5ถึง18พฤษภาคมเนี่ย แต่ในเรื่องของความรักมันก็ยังต้องดูแลต้องใส่ใจต้องระมัดระวังรอบคอบอยู่ดี และในเมื่อดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตนิของคุณและในเดือนนี้ดาวพฤหัสจะโคจรไปอยู่ในภพกัมมะภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงานภพที่ว่าด้วยเรื่องของการกระทำดังนั้นในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับคนที่ไม่โสดนะคะ ความรักครอบครัวความสัมพันธ์ของคุณจะดีมากดีน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยขึ้นอยู่กับการสื่อสารด้วยขึ้นอยู่กับการทำความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะว่าคุณมีเป้าหมายร่วมกันหรือเปล่าว่าคุณใส่ใจเรื่องไหนร่วมกันว่าคุณมีเรื่องอะไรที่ มันทำความเข้าใจกันได้และมีเรื่องไหนที่ไม่ตอบโจทย์ซึ่งกันและกันถ้าสามารถที่จะเคลียร์ตรงจุดนี้ได้สามารถที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันตรงจุดนี้ได้พบกันคนละครึ่งทางได้ เรื่องของความรักความสัมพันธ์มันก็จะมีเกณฑ์ดีนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เองมันก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันนะคะเป็นช่วงที่สำหรับบางคู่อาจจะเกิดการตัดสินใจก็ได้เป็นช่วงที่ปัญหาอาจจะงวดเข้ามาก็ได้มันจะทำให้คุณเกิดการตัดสินใจว่าจะไปกันต่อจะพอแค่นี้หรือว่าจะหยุดพักชั่วคราวก่อน มันจะมีเรื่องของการคุยกันทำความเข้าใจกันที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ใดๆทั้งปวงถ้ามันเป็นเรื่องของคนสองคนมันก็จะคุยกันง่ายเคลียร์กันง่ายจะจบง่ายนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเพิ่มขึ้นมาเป็น3คน4คนอันนี้มันจะจบยากแล้วนะคะดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของมือที่3เรื่องของปัญหาจากเพศตรงข้ามเอาไว้บ้าง ส่วนคนโสดช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของความรักถ้าคุณไปเน้นมากเกินไปชีวิตมันค่อนข้างจะวุ่นวายสับสนนะคะถ้าจะให้ดีก็พักๆไว้ก่อนสักนิดนึงก็ได้ถ้ามีคนที่คุยอยู่ด้วยก็คุยกันต่อไปยาวๆก่อนจะได้ศึกษานิสัยใจคอดูเบื้องลึกเบื้องหลังกันให้ชัดเจนก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ปัญหาของตัวคุณเองเรื่องราวของตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ทำเยอะอยู่แล้วนะคะถ้าไปโฟกัสเรื่องของคนอื่นเพิ่มเข้ามา ก็อาจจะทำให้คุณหลุดโฟกัสในเรื่องของตัวเองในเรื่องของการงานการเงินของตัวเองได้นะคะอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาก็ได้ ดังนั้นในเรื่องของความรักช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเอาเป็นสีสันไปก่อน และในช่วงเดือนพฤษภาเองเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะมองอะไรผิดพลาดได้ง่าย ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายในเรื่องของความรักนะคะ มันอาจจะทำให้ความรักในช่วงนี้เริ่มเร็วจบเร็วก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ขอให้พิจารณาเรื่องนี้กันดูให้ดี ตั้งการ์ดให้สูงไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจกันมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะไปเจอคนที่มาสร้างปัญหาให้ในภายหลังได้เช่นกัน เรื่องของความรักเนี่ยก็ดูกันไปยาวๆก่อนนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ดวงชะตาของคนราศีกันเนี่ยมีจุดพลิกมีจุดเปลี่ยน มีหลายเรื่องเลยนะคะที่ดีขึ้น แต่มันก็จะมีหลายเรื่องเหมือนกันที่มันจะต้องมีความเข้มข้นมากขึ้นก่อนที่มันจะสามารถดีขึ้นได้ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดในทุกสิ่งที่มุ่งหวังในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ